ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 6 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 65 67 57 และ 79 ชุด 4 ตัว 5 9 7 6 ตัวกัน 23 และ 84 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ